เอาละครับในคลิปนี้เรามาดูการใช้สิทธิ์คนละครึ่งผ่านแอป Grab สั่งอาหาร Delivery กันบ้างนะครับ อันดับแรกก็ให้เราเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังของเราเลยครับ หลังจากเข้ามาในแอปเป๋าตังแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วให้เลื่อนป้ายเมนูตรงนี้นะครับ หาหัวข้อ Food Delivery นะครับ ตัวนี้นี่เองกดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปต่อที่ Grab Food นะครับ จากนั้นมันจะลิงก์มาที่แอปพลิเคชัน Grab Food เลยครับ แล้วจะเข้ามาที่หน้าเมนูร้านที่ร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็เลือกสั่งอาหารที่เราต้องการทานเลยครับ ร้านในนี้ร่วมโครงการคนละครึ่งทั้งหมดเลย หลังจากที่เราเลือกสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดที่ปุ่มตะกร้าสีเขียวด้านล่างนะครับ จากนั้นเราก็จะอยู่ที่หน้าสรุปคำสั่งซื้อนั่นเองครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ พอเลื่อนลงมาด้านล่างให้เราเลือกตัวเลือกในการจัดส่งนะครับ เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาในการจัดส่งมีค่าส่งที่แตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งค่าส่งนี้เนี่ยเราต้องเป็นคนจ่ายนะครับ คนละครึ่งไม่ได้ช่วยออก อย่างของผมเนี่ยจะเลือกแบบค่าส่งถูกที่สุดเลยครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นคูปองต่างๆนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าเรามีคูปองอะไรที่ใช้เป็นส่วนลดหรือเปล่านะครับ โดยอย่างในที่นี้เนี่ยระบบจะใส่คูปองคนละครึ่งพัดให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็กดย้อนกลับออกมาเลยครับ จากนั้นพอเราตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่ปุ่มสั่งซื้อได้เลยครับ พอกดสั่งซื้อเสร็จแล้วรอสักครู่นะครับ แล้วมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ เพื่อแจ้งให้เราไปชำระเงินที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองครับ เราก็กดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่าง ปุ่มชำระเงินที่เป๋าตังนะครับ จากนั้นมันจะพามาที่แอปเป๋าตังให้เราใส่รหัส PIN ยืนยันเข้าแอปเป๋าตังของเราเลยครับ พอเราเข้ามาแล้วถ้ามันไม่เด้งไปที่หน้าชำระเงินนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วเลื่อนป้ายเมนูไปที่ Food Delivery เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ดูที่หัวข้อรายการสั่งซื้อนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่ามีรายการสั่งซื้อร้านที่เราสั่งเมื่อสักครู่ค้างอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเพื่อชำระเงินนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดที่ปุ่มชำระเงินครับ ต่อมาจะเป็นหน้ายืนยันการชำระเงินนะครับ เราจะจ่ายแค่ 84.50 บาทนะครับ กดยืนยันชำระเงินได้เลย จากนั้นใส่รหัสเป๋าตังเพื่อยืนยันการชำระเงินนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ชำระเงินค่าอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผ่านโครงการสิทธิ์คนละครึ่งนั่นเองครับ จากนั้นเราสามารถกลับออกมาที่หน้าหลักนะครับ แล้วไปที่แอปพลิเคชัน Grab นะครับ ไปหน้าคำสั่งซื้อของเรานะครับ ดูว่ามันได้รับการอัปเดตหรือยังนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันได้รับการชำระเงินแล้วนะครับ จากนั้นเราก็แค่รออาหารมาส่งเรานั่นเองครับ เห็นไหมครับว่ามันมีการแจ้งเตือนว่าคำสั่งซื้อของเราเนี่ยได้รับการชำระเงินแล้ว หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ